สวัสดีครับนี่เป็นช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่อ่า หลังจากที่เราทำแต่แวนกันรัวๆจนบัดดี้มันโดนเบียดมาเป็นวันอังคารอ่าวันเสาร์ใช่ไหมวันนี้บัดดี้ก็เลยคุณพ่อจะเอาบัดดี้มาอยู่ประมาณวันศุกร์ละกันก็ เป็นบัดดี้ไฟท์นะครับ กับของ สายดราก้อนที่เติม S U B ศูนย์ สาม แล้ว เริ่มด้วยเลข deck ที่คุณพ่อเอามาเล่น deck แรกก็คือนี่นะฮะ อ่าห้าเขาสุดรักนั่นเอง หรือจริงๆ ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปเรียกว่า deck ราชันเขาไปแล้ว เพราะว่า อืมมันมีตัวราชันเขาเยอะมากใน deck แล้วมันถูกถอดโครง ซึ่งเป็นเป็นโครงที่คุณพ่อไม่ค่อยชอบ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นมันสักพักใหญ่ๆรอ รอของเสริมที่มันเป็นเสริมห้าเขาล้วนๆมาเพิ่ม ถึงจะกลับมาเล่นอีกทีแบบจริง ๆ จังๆนะฮะ อ่าบัดดี้คุณพ่อยังใช้เป็น สุดอุ้ย สุดยอดมังกรห้าเขาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ อ่ามุกเกนดำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ธงก็เป็นดราก้อนนะ แน่นอนบัดดี้เป็นตัวนี้ก็ต้องใส่สี่อยู่แล้วนะครับ กับ มุกเกนดำใบใหม่นั่นเองก็ไซส์สองเจ็ดพันสองขีหกพันนะครับ เป็นอมนิลอด อ่าสามารถไม่สามารถลงช่องกลางได้ call cost จ่ายสอง top deck ยัด soul จ่ายสอง gauge อ่าเมื่อ skill ของมันนะครับ เมื่อเราเจ็บเลือด เจ็บแบบได้รับความเสียหาย หนึ่งเลือดหนึ่งครั้งจะ เพิ่มเลือดหนึ่งและยิงการ์ดฝั่งตรงข้าม อ่ามันยิง monster นะไม่ได้ยิงการ์ดเพิ่มเลือดหนึ่งและยิง monster ฝั่งตรงข้าม ก็เป็นตัวเอามายิงนะฮะเป็นสายยิงที่แท้จริงนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งเป็นปูเทนบุใหม่นะครับ ก็เป็นออมนิลอดเหมือนกันไซส์สามเจ็ดพันสามขีดเจ็ดพันนะฮะ call cost อ่า อะไรนะ เอา monster ในสนามหนึ่งใบยัด soul จ่ายสอง gauge นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามหรือเจ็บเลือด หรือเราเจ็บได้รับความเสียหาย จะยิง monster ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะฮะ ก็ มี double attack มี soulguard ดำก็มี double attack soulguard นะ ลืมบอก เป็นปูเทนบุใบใหม่ที่เก่งนะฮะ อ่ะ ใส่เขาดอนของ เอ็กซ์ สอง ไว้หนึ่งใบนะครับ เป็นไซส์ศูนย์ สี่พันหนึ่งขีหนึ่งพันนะครับออมนิลอด อ่าเมื่อเริ่มต้นช่วง Attack Phase ของทุกคนนะฮะ สามารถ หากการนี้อยู่ใน drop zone สามารถจ่ายหนึ่งเลือด จ่ายหนึ่งเลือดนะ ไม่ใช่เจ็บนะ ไม่สามารถดำไม่สามารถชุบเลือดได้นะ ไม่ใช่เจ็บนะ มันบอกว่าให้เราจ่ายแล้ว แต่ว่าไอ้พวกที่ skill ที่จะบอกว่าให้ดำยิงเลือดได้ก็คือ อ่า เพิ่มเลือดและยิงได้ก็คือ สร้างความเสียหายให้แก่เราหนึ่งหน่วย พวกนี้จะสามารถยิงเลือด อ่า เพิ่มเลือดและยิงฝั่งตรงข้ามได้ แต่ถ้าบอกว่าจ่ายเลือดไม่เกี่ยวไม่นับนะฮะจ่ายเลือด จ่ายหนึ่งเลือด เอา เขาดอนลงสนาม ง่ายๆเลย อีก skill เมื่อ monster ใบอื่นของเราจะถูกทำลายนะครับ สามารถให้เขาดอนตายแล้วให้ตัวอื่นยังอยู่ได้ก็เป็นเหมือนกับเป็นโล่ให้ monster ตัวหนึ่ง มิสเซเลียนะฮะมิสเซเลียใหม่นะเป็นออมนิลอดเหมือนกันไซส์สามหนึ่งหมื่นสามคีเจ็ดพันนะครับ นำการ์ดจาก drop สามใบเข้า soul จ่ายสอง gauge counter นะครับ call การ์ดที่ติดอมนิลอดที่ไม่ใช่ตัวมันจาก drop zone หนึ่งใบโดยจ่าย call cost การ์ดที่ลงมาจะกลายเป็นไซส์ศูนย์ ใช้ turn ละครั้ง มี double attack soulguard แล้วก็ lifelink สองนะฮะก็เป็นตัวเสกไซส์ศูนย์ให้เรานั่นเอง เบอร์โนวานะฮะ อ่าเบอร์โนวาของ S-UB สามนะเป็นไซส์สามหนึ่งสองสามคีเจ็ดพันอมนิลอด call cost ถ้าเรามีมือหนึ่งใบหรือมากกว่า ทิ้งมือทั้งหมดแล้วจ่ายสาม gauge นะฮะ เคาน์เตอร์ระหว่าง turn ของเราเอ้ยระหว่าง turn คู่แข่งสามารถ ใช้การ์ดนี้ได้ด้วยจ่าย call cost การ์ดนี้ไม่สามารถถูกจับนอนได้ไม่สามารถถูกทำลายได้ อ่าไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถของการ์ดได้ด้วยกันใบเทคนะแล้วก็กันยกเลิก อีก skill จนจบ turn นี้ที่เข้าสู่สนามการ์ดมินิจะไม่ถูกทำลาย และเราจะไม่รับความเสียหายก็เป็นใบกันตายหนึ่งใบนะฮะก็ถ้าเราเหลือเหลือมือกี่ใบก็ตามแต่ว่าเราเหลือหนึ่ง dam หรือสอง dam เราก็ ลง อ่าทิ้งมือหมดแล้วก็จ่ายสาม gauge ใช่ไหมสาม gauge ใช่ไหมเออ ลงมาใน turn คู่แข่งได้ลงกลางไปเลยเพราะว่า มันจะไม่ถูกทำลายไม่สามารถถูกใบเทคได้ด้วย ก็ห้ามทำลายแล้วก็เราจะไม่เสียเลือดด้วยเพราะฉะนั้นกันตายได้หนึ่ง turn นะครับกับเบิร์นโนวาใหม่ใส่ได้ใบเดียวนะเพราะว่าไม่ตรง flag นะมันจะใส่ได้หนึ่งใบนะติดอมนิลอด อ่าอีกใบหนึ่งนะฮะมุคุโระ ไซส์สอง หกพัน สองคีห้าพันนะครับเป็นอมนิลอดจ่ายหนึ่ง gauge call cost เมื่อเข้าสู่ attack phase ของผู้เล่นทุกคนนะครับ call การ์ดที่ติดอมนิลอดหรือ Dark Hero จากมือหนึ่งใบโดยจ่าย call cost การ์ดที่ call ลงมาจะกลายเป็นไซส์ศูนย์จนกว่าจะออกสนาม มี double attack แล้วก็ transform ได้จ่ายหนึ่ง gauge ก็เป็นตัวช่วยของมิสเซเลียอีกทีหนึ่งคุณสามารถเอาอีมุคุโรมุคุโรเอามิสเซเลียลงมิสเซเลียกลายเป็นไซส์ศูนย์มิสเซเลียกด skill ต่อเอาดำลงเป็นไซส์ศูนย์อีกรอบหนึ่ง แค่นี้ ก็เก่งมากแล้วนะฮะ อ่าราชันเงาผู้ไม่หันหลังกลับมุคุโรบีสนะครับเป็นมุคุโรใบใหม่ของ อ่า S U B ศูนย์สาม เป็นไซส์สอง หกพัน สองขีหกพันนะครับติดอมนิลอด การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Counter Active นะครับเลือกการ์ด บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ ทิ้งอมนิลอดหนึ่งใบจากมือถ้าทิ้งสามารถทำลายการ์ดใบนั้นได้จะเป็นเวทมนต์จะเป็น monster จะเป็น item ทุกอย่าง สามารถทิ้งอมนิลอดและยิงทิ้งได้เลยนะฮะก็ ติด once per turn แต่ไม่ติด skill per turn เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณเล่นดักอ่าคุณเล่นฮีโร่ คุณสามารถ ลงมุคุโระสองใบได้ ใบหนึ่งเป็นแปลงร่างอีกใบหนึ่งเป็นมอนในสนาม แล้วคุณก็ใช้ skill ตัวละครั้งได้ มี Penetrate แล้วก็ Transform นะฮะ อ่ะ มอนที่ไม่ใช่ห้าเขาอ่ะ ก็ยังติด ก็ยังติดราชันเขาอยู่นะฮะ เป็นอมนิลอดดัม เอส ดี นะครับ สี่พันสองขีหนึ่งพัน เป็นไซส์หนึ่ง อมนิลอดไม่สามารถ call ช่องกลางได้ เคาน์เตอร์ นำการ์ดใบบนสุดของเราเข้า soul monster ในสนามหนึ่งใบ และพลังชีวิตเราเสียหายหนึ่งหน่วย เนี่ย ได้รับความเสียหายหนึ่งหน่วย อันเนี้ยสามารถใช้ อ่าดำล่างมุกเกนมาเพิ่มเลือดได้นะฮะ แล้วก็ใบหาของนะ คุณพ่อยังติดไว้สี่เหมือนเดิมเป็น ดูเบล เอส ดี กับแม็กเลส เอส ดี นะครับ ไซส์หนึ่ง สามพัน หนึ่งขีหนึ่งพัน มันอาจจะใช้ยากขึ้นเพราะว่า อ่า หากบนสนามเรามีมังกรก่อเหล็กใบอื่น จะกลายเป็นไซส์ศูนย์ อีก skill เสียงสะท้อนของราชันเขานะครับ สามารถหาการ์ดที่ติดห้าเขาจะเป็นอาวุธจะเป็น monster ก็ได้ขึ้นมือ และเรา ได้รับความเสียหายสองหน่วยก็มีดำกับมีดาบใหม่จะมา เอ้ย มีดำกับมีดาบภาค X มาช่วย เพิ่มเลือดได้อย่างละครั้งนะฮะ แน่นอนว่าใบสำคัญของ deck ราชันเขาของดราก้อนจะไม่มีใบนี้ก็ใช่เรื่องนะ แถม อาจจะมี bug เล็กน้อยถ้าถ้าคุณไม่สามารถ call พวก monster ราชันเขาได้ เพราะว่ามันไล่นะครับไล่ได้เมื่อในสนามมี การ์ดที่ติดคำว่าห้าเขาจะเป็นอาวุธจะเป็น monster ก็ได้ขอให้มันติดห้าเขาพอได้ cast cost ได้รับความเสียหายหนึ่งหน่วย top deck เข้า gauge จั่วหนึ่งใช้ได้ใช้การ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งนะฮะ ใบฟันทิ้งของดำนะดาบราชันดาบราชันมังกรสถานปัตตภี cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เจ็บหนึ่งเลือด ได้รับความเสียหายหนึ่งหน่วย เจ็บหนึ่งเลือดนะ เคาน์เตอร์ทำลาย monster คู่แข่งหนึ่งใบนะครับ จากนั้นหากบนสนามเรามี monster ติดคำว่าดำ จะยิงอีกสองเลือดฝั่งคู่แข่ง จะยิงคู่แข่งสองเลือด เออ อ่าการร้องประสานของราชันเขานะครับใส่ได้ทุก flag นะ อีก skill สามอ่า skill มันก็คือ ไล่ดู top deck ห้าใบ เอาการ์ดที่ติดอมนิลอดสองใบขึ้นมือ อมนิลอดที่เหลือที่เปิดเจอในห้าทิ้งลง drop และการ์ดที่เหลือที่ไม่ใช่กับใต้กอง อ่าดราก้อนไบแห่ง แสงแห่งห้าเขานะครับ เจ็บหนึ่งเลือด นำ top deck เข้า gauge นำ monster ติดห้าเขาหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือ ใช้ turn ละครั้งนะฮะ อ่ะ เวทป้องกันล้วนๆแล้วคราวนี้ ดาโกพลังฮึดนะครับ เจ็บหนึ่งเลือดเพิ่มสามเลือด อ่ะใส่ไว้สี่นะฮะ อ่ะ แล้วก็ ดราก้อนการ์ดนะครับไล่การ์ดนี้ได้ในการโจมตีของคู่แข่ง อ่าในเมื่อ monster แข่งโจม monster ของเราถูกโจมตีเออ สามารถย้ายมาตีเราแทนได้และจั่วหนึ่ง ก็ส่วนใหญ่จะย้ายพวกที่ตีหนึ่งคีแต่ว่ามันตี monster เราตายได้ก็มาเจ็บที่เราแทนแล้วได้จั่วแล้วเราก็มาใช้มุกเกนดำมาใช้ดาบอะไรพวกนี้มาเพิ่มเลือดเพิ่ม gauge แทนต่อ อ่าดราก้อนชิลโล่แห่งราชันมังกรนะใส่ไว้สามใบ เมื่อไล่ได้เมื่อคู่แข่งโจมตี และเราไม่มี monster ช่องกลางยกเลิกการโจมตีและได้รับความเสียหายหนึ่งหน่วยการ์ดนี้จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้ก็ตัดเวทห้ามนะจ๊ะห้ามตัดเวทนะจ๊ะ อ่า โล่มังกรฟ้าสี่นะครับก็ ไล่ได้ใน turn คู่แข่งเมื่อคู่แข่งโจมตีมาไม่มี monster ช่องกลางยกเลิกการโจมตีและได้หนึ่ง gauge ใส่ loyalty ไว้สามใบนะครับก็จ่ายหนึ่ง gauge skill ที่ใช้หลักๆก็คือ คู่แข่งไม่สามารถ call mon ได้เกินสามใบหรือ การเสียหายได้รับลดลงสองหน่วยนะฮะ item item คุณพ่อใช้เป็นดาบอันนี้สี่เพราะว่ามันมีมุคุโระอีกสองใบที่สามารถแปลงร่างได้เพราะฉะนั้นจะมี item อยู่หกใบในในกองนี้ อ่าดาโกเบลฟดาบมังกรห้าเขานะครับ equip cost นำการ์ดหนึ่งใบบนมือเข้า soul มันจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็จ่ายหนึ่งเลือด อ่า การ์ดใบนี้โจมตีได้แม้มี monster มังกรกอมังกรกอเหล็กในช่องกลาง เมื่อแล้วก็อีก skill หนึ่งเมื่อเราเจ็บเลือด เราสามารถได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่ว turn ละครั้ง อ่ะหนึ่ง gauge หนึ่งเลือดถ้าอยู่ใน turn เราจะได้จั่วหนึ่งด้วยก็เป็นใบทรัพยากรชั้นเยี่ยมนะฮะ Impact อ่าสัตว์ลับราชันมังกร Giga Howling Crusher นะครับใส่ไว้ใบหนึ่ง ไล่ได้เมื่อมี buddy monster หรือ monster ที่ติดคำว่าดรัมในสนามนะฮะ สวมใส่อาวุธ และคู่เราและคู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางจ่ายสาม gauge เลือก monster หนึ่งใบมันจะโจมตีพลังชีวิตเท่ากับ cri ของ monster และ item นั่นแหละ อีกใบหนึ่งใช้เป็นหอกเทวา Chaos X Tempest นะครับ อ่าไล่ได้เมื่อ มีพลังชีวิตห้าหรือต่ำกว่า คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางใช่ไหมไม่ใช่สิ เออใช่ คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางตีสี่ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้นะครับ link attack นับเป็นหนึ่งจ่ายสามยิงห้านะฮะ แล้วก็ที่คุณพ่อไม่ชอบเพราะอะไร เพราะว่าคุณพ่อต้องเอาฮักไคออกมาเป็น sideboard เนี่ยสี่ใบ แล้วก็ไอเนี่ยไอเมลักก็ถูกเอาออกนะ เพราะว่าที่เต็มโดนเป็นใส่ราชันเขาแทน เมลักสำหรับคนที่ไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยว เค เค เขาตามโพยที่ เพจไทยแวนการ์ดเขาเอามาลงอ่ะเขาบอกว่าเขาจะออกกล่อง กล่องห้าเขา กับ ร้อยอสูรน่ะที่อ่า เอ็กซ์ เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง ป่ะเออนั่นแหละออกอีกรอบหนึ่งในกล่องเขาจะแถมเมลักให้ด้วยนะ ค่อนข้างโอเคนะคุณพ่อคิดว่าเมลักอย่างนั้นต้องมีไว้สองใบนะฮะ มา วิธีเล่นง่ายๆของ deck นี้ combo ของมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะก็ วิธีเล่นที่คุณพ่ออยากจะแนะนำก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นท่า ท่าเขาเรียกว่าท่า ท่า spam spam เกียร์ spam size ศูนย์นะฮะ แปลงร่างเป็นมุคุโระ skill มุคุโระนะฮะ เรียก เรียกมิสเซเลีย อืม ใช่ มิสเซเลียจะกลายเป็นไซส์ศูนย์ และอีกข้างหนึ่งคุณก็ไปลงดำ buddy call นี่คือแบบ perfect board นะแบบง่ายๆเลยเป็นบอร์ด perfect ที่ง่ายๆของ ของอันเนี้ย แต่ว่าท่านี้มันอาจจะเป็นท่าระหว่างกลางเกมนะก็เพราะว่าอันนี้มันขอหลุมสาม ถ้ามีหลุมสามก็เนี่ยหลุมสามก็สบายๆสองข้างข้างนี้สาม soul ข้างนี้หนึ่ง soul อ่ะ แล้วก็ถ้าสมมติมีใน drop เรามีดรัมหรือมีอะไรอีกใน drop และใน turn ต่อไป เราจะใช้มิสเซเลียมาเพิ่ม wave ก็ได้อย่างนี้ตีตี อ่ะอันนี้ตีไปก่อนสองรอบมิสเซเลียตี ตีแต่ไม่ได้ attack เสร็จแล้วกด skill counter ของมิสเซเลียครับเอาโอมิลอดจาก drop ลงมาด้วยจ่าย call cost top deck ยัดแล้วจ่ายสอง gauge ตีอีกสอง <laughs> หรือหรืออีกท่าหนึ่งที่ที่ค่อนข้างโอเคสำหรับเป็นท่าเหลี่ยมท่ายิงเหลี่ยมนั่นเองก็อันนี้อยู่ข้างๆอยู่แล้วไม่ไม่เป็นไม่มีปัญหา อ๋อไม่ได้สิไม่ได้อันนี้ต้องออกไปก่อน เป็นท่ายิงเหลี่ยมของ ของมุคุโระนะครับมุคุโระลงสนามมันลงฟรี ใช้เคาน์เตอร์ของมุคุโระทิ้งราชันเขาครับยิงยิงการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบ transform จ่ายหนึ่ง gauge transform ครับและในบนมือเราสมมติว่าเรามีโอมนิลอดหลายใบที่ไม่ใช้อย่างมีดัม เอส ดี เยอะๆอย่างเงี้ย จ่ายหนึ่งอ่าทิ้งโอมนิลอดอีกหนึ่งใบยิงมันติด once per turn ก็จริงแต่มันติด once per turn ของอันนี้แล้วก็เฮนชินมาแล้วมันก็จะใช้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นคนละไอ้นี่กันแล้วนะฮะ ท่ายิงเหลี่ยมของมูคุโระนั่นเองก็ ท่าเล่นหลักๆก็มีประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นท่าเดิมเหมือนกับราชันเขาเดิมเลยอะที่เหลือก็แบบตามสถานการณ์ตามที่ให้มาก็อย่างพวก อย่างที่เคยบอกไปแล้วตอนที่ตอนที่อธิบายการ์ดเนอะ พวกเนี้ยเหมือนเดิม วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะฮะท่าที่เพิ่มท่าที่เพิ่มขึ้นมานะท่าเก่าๆก็ไปย้อนดูในคลิปไอ้ มุกเกนดำอ่ะคุณพ่อลงไว้หมดแล้ว วิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะเป็นแค่เอามาแนะนำอีกทีนึงมากกว่าเพราะว่า บัดดี้อ่ะคุณพ่อจะแนะนำแบบบาง deck อย่างเบลโซเลอย่างเงี้ยคุณพ่ออาจจะ แนะนำรวมกับ อีก deck หนึ่งไปเลยแบบสอง deck ทีเดียวไปเลยเพราะว่ามันใช้ของเพิ่มแค่น้อยน้อยมากอ่ะเพิ่มแค่ใบสองใบอย่างเงี้ย แล้วมันมาทำ deck profile อย่างเงี้ยทั้งหมดอ่ะมันเยอะเกินไปคุณพ่อเหมือนกับเหมือนกับ ไอ้ วี เอส เอส เลย อย่างเบลโซเลอย่างเงี้ยคุยกันก่อนนะเบลโซเลคุณพ่อทำรวมแน่นอนแต่ว่า รวมกับอะไรเดี๋ยวขอไปหาดูก่อนว่า อะไรที่เอามาน่าจะเอามารวมได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะกับ deck ราชันเขาดราก้อนนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้มีท่าประหลาดประหลาดเพราะว่าบัดดี้คุณพ่อก็แบบที่บอกคุณพ่อ หลังๆมานี่คุณพ่อกับบัดดี้คุณพ่อแบบไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเข้ากับบัดดี้เท่าไหร่ได้เลยแบบ ยิ่งเล่นยิ่งยิ่งเคลียร์บัดดี้แบบมันคุณพ่อไม่ชอบแบบการที่มีแบบตัด phase มีอะไรพวกนี้เยอะคุณพ่อ เอาจริงๆนะดราก้อนน่ะมันมันเป็น deck wave ไงแล้วมันมีตัด phase ทุก deck เลยแล้วมันจะเอาไปเอาเอาอะไรไปสู้กับเขาใช่ไหม <laughs> โอเคประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม อย่าลืมติดตามช่องติดตามเพจนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ